ไบก้อนแบบขดกลิ่นยูคาลิปตัสไล่ยุงเต็มประสิทธิภาพปกป้องคุณและครอบครัว
ช่วงนี้สังเกตว่าท็อปงานเยอะ
อือหือ
เป็นไงล่ะพักผ่อนบ้างป่ะมีเรื่องจัดงงจัดงานคุณพ่อ
จับได้ใช่ไหมพี่โอ้เหนื่อยจริงๆ
เออเหนื่อยใช่ไหม
เสียงเสริมไปหมดเลยเดี๋ยวจะต้องไป maintain ใหม่นอนน้อยค่ะ
เออเสียงแหบเสียงแห้งอืมนอนน้อยนอนน้อยนี่สำคัญมากนะแล้วเวลาเวลาเรานอนน้อยเราก็อ่อนแอร่างกายก็ไม่ดีแล้วเดี๋ยวเกิดไปนั่งนั่งที่ไหนไปเดินที่ไหนไปเจอยุงเข้ายุงลายกัดปุ๊บมันสวมรอยตอนเราอ่อนแอเลยเออมันก็ป่วยได้เนี่ยต้องระวังนะ
อืม จริงเหรอพี่ อ๋อเหรอ
ช่วงนี้ระบาดด้วยยังระบาดอยู่ตลอดเวลาเลยพี่ยุงเนี่ยไข้เลือดออก
แต่ถึงหนูจะนอนน้อยนะหนูก็ต้องคอยเสาะหาเรื่องดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมเสมอนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเจอยุงลายไม่ค่อยจะกลัวเท่าไหร่ค่ะพี่เพราะว่าเรามีตอนนี้เลยนะคะสิ่งดีๆมาฝากค่ะ
อืม ไม่กลัว อ่ะไปเลยค่ะ
เมื่อฝนตกมีน้ำขังเป็นต้นเหตุสำคัญในการเพาะพันธุ์ยุงลาย ซึ่งเป็นตัวการทำให้เกิดไข้เลือดออกระบาดหนัก และคนที่เป็นไข้เลือดออกก็จะเพิ่มจากปีที่แล้วมากกว่า สาม เท่าตัว ดังนั้นต้องมีวิธีป้องกัน และด้วยประสิทธิภาพของไบก้อน ยาจุดกันยุงแบบขดกลิ่นยูคาลิปตัส เป็นกลิ่นใหม่ที่ผสมน้ำมันยูคาลิปตัสไม่มีกลิ่นฉุน ปกป้องคุณและครอบครัวจากยุงลายได้นานถึง แปด ชั่วโมง แยกขดง่ายไม่แตกหัก ต้องขอขอบคุณไบก้อนกลิ่นยูคาลิปตัส และยุงเต็มประสิทธิภาพปกป้องคุณและครอบครัว ไบก้อนแบบขดกลิ่นยูคาลิปตัส และยุงเต็มประสิทธิภาพปกป้องคุณและครอบครัว
ชมสิ่งดีๆกันไปแล้วกลับมาพบกับเรื่องมันๆของบรรดาเมียๆเพราะนี่คือรายการซุปเปอร์เมียค่ะ
ซุปเปอร์เมีย ค่ะรายการที่จะทำให้ชีวิตรักในครอบครัวของคุณนี่นะคะมีความสุขมากยิ่งขึ้น
ใช่ ใช่
สามีรักคุณมากขึ้นค่ะ
เออรักหลงเลยนะคุณจอยจากการที่คุณจอยส่งอีเมลมาเมื่อกี้นะคะ
คุณจอย ค่ะ
เรื่องที่มี ต่างชาตินะคะชื่อคุณสตีฟจากสวิตเซอร์แลนด์
อ้าว
นะคะมาจีบแล้วใช้เวลาเพียงแค่หกสัปดาห์ขอแต่งงานคุณจอยมีลูกมาแล้วคนหนึ่งคุณสตีฟก็ภรรยาเอ๊ะตายผมรู้เลิกกับภรรยาตายใช่ไหม
ตายตาย ค่ะ
นะคะพ่อม่าย
ไม่มีลูก
ทางนี้ก็แม่ม่ายลูกติดหนึ่งเนี่ยนะคะพอคุณสตีฟขอก็เลยชักจะสงสัยว่าเอ๊ะหกอาทิตย์เนี่ยมันจะเร็วไปไหมจะควรจะย้ายไปตั้งรกรากอยู่กับเขาดีไหมส่วนอีกเรื่องถามมาเรื่องของ
ค่ะ อืม เรื่องของว่าเสน่ห์ที่ว่าไม่มั่นใจ
เสน่ห์ เออ
แหมแต่ส่วนใหญ่เอ๊ะมานั่งคำนวณดูแล้วของของหนูส่วนใหญ่เพื่อนที่นำเข้าเนี่ยเขาจะสามีย้ายมาอยู่กับเรานะเราไม่ไปอยู่กับสามีมีเพื่อนหนูคนเดียวที่ย้ายไปอยู่
ไปไปมามาดีกว่านะ
ย้ายไปอยู่ทางนู้นนะมีอยู่คนเดียวเอง
อืม
นอกนั้นนะผัวนำเข้าหมด
<laughs> อ่ะเมื่อกี้คุณท็อปพูดถึงเรื่องของเสน่ห์ซึ่งคุณจอยถามมาเสน่ห์สาวไทยเป็นไงเดี๋ยวคุณท็อปเขารวบรวมมาให้แล้วมีกี่อันนะ
แปดข้อด้วยกันค่ะ
แปดข้อเธอเหรอโอ้
ใช่ค่ะแต่ดูซิว่ามันตรงกันไหมนะคะเป็นเรื่องกว้างๆทั้งนั้นเลยนะคะเอามาเริ่มกันเลยดีไหมคะพี่
ค่ะ ข้อแรก
ข้อแรกเลยผิวสีแทนแต่สเปคหนุ่มไทยเนี่ยไม่ชอบนะผู้ชายเขาชอบขาว
ผู้ชายไทยเนี่ยโอ้โห ต้องขาว
ขาวสวยหมวยอวบ
เออขาวสวยหมวยอึมอะไรเงี้ยนะเออเห็นไหมสองสองสองฝั่งตะวันออกตะวันตกนี่ชอบไม่เหมือนกันเพราะงั้นถ้าเป็นแฟนฝรั่งต้อง
อึมอึมอึม ใช่ค่ะ สีแทน
แทน
คือเคยถามเขาเขาบอกว่าผู้หญิงสีแทนเนี่ยมีเสน่ห์เพราะรู้สึกว่าหนึ่งดูเป็นคน healthy มีสุขภาพ
อ่ะอ่ะอันนี้เห็นด้วยใช่
สองดูมีฐานะเพราะฝรั่งส่วนใหญ่เขาจะตัวขาววอกๆนะคะไม่ค่อยได้โดนแดดต้องเป็นคนที่มีสตังค์เท่านั้นที่จะมีโอกาสได้มาเที่ยวประเทศที่มาอาบดงอาบแดด
จริงเหรอ อ่ะ
เขาก็เลยรู้สึกว่าอ๋อถ้าเกิดเป็นสาวสีแทนเนี่ย มีกระตังนะ
สลับกัน
สลับกัน
คนถ้าฝั่งบ้านเรา <laughs> ถ้าแทนไม่มีกระทัง
<laughs> ลำบาก
ถ้าขาวเนี่ยอุ้ยสบายคุณหนูคุณหนังกับตัวขาวใช่ไหม้
ค่ะ โอ
แหมมันช่างสลับกัน
แต่ก็มีนะคะอย่างอ่าอย่างที่คุณจอยกังวลหนุ่มฝรั่งที่ชอบผู้หญิงผิวขาวก็มี
ขาวเหลือง
เขาใช้ศัพท์ว่าเป็นไชน่าดอลเป็นตุ๊กตาจีนเพื่อนหนูว่าขาวเลยล่ะ
อ๋อเหรอ เออ
ขาวเลยสามีเขาก็ฝรั่งก็ขาวเหมือนกันเขาก็ยังชอบกันก็มีมันไม่ใช่ว่าจะไม่มีไง
เออ นานาจิตตังอย่าไปเหมาว่าฝรั่งจะต้องชอบดำทั้งประเทศเหมือนบ้านเราคนคนบ้านเราชอบขาวก็ไม่ได้ชอบขาวทุกคนบางคนก็ชอบสองสีชอบดำชอบเหลืองก็ว่าไปคุณจอยอาจจะอยู่ในข้อสองนี้ก็คือเสน่ห์ปลายจวัก
จริง อืม ใช่ อืม
เขาบอกว่าผู้หญิงไทยนี่มีเสน่ห์ปลายจวักก็คือทำอาหารการกินได้อร่อยอร่อยผู้หญิงฝรั่งไม่ค่อยนะแล้วสังเกตว่าผู้หญิงฝรั่งเนี่ยจะทื่อๆตรงๆเฮ้ยอะไรแต่ผู้หญิงไทยมันจะหน่อมแนมน่ารักกรุบกริบใช่ไหม
เอ็นดูค่ะ
เออพี่ว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะเพราะงั้นมีฝรั่งหลายคนที่มาอยู่บ้านเราก็หลงไหลในเรื่องของอาหารไทย
ค่ะ
อาหารไทยไปเปิดต่างชาติเปิดประเทศไหนๆก็คนแน่นตึมเพราะนั้นข้อนี้อาจจะเป็นข้อที่ทำให้ฝรั่งเนี่ยชอบผู้หญิงไทยเพราะผู้หญิงไทยทำกับข้าวเก่งเดี๋ยวต้มยำกุ้งเงี้ยเห็นไหมอร่อยอร่อยผัดกะเพราใช่
อ๋อ ผัดกะเพรา โอ้
สองอย่างอยู่ได้รอดตาย
หนูเคยไปเยี่ยมเพื่อนที่ที่อังกฤษที่เขาได้สามีเด็กเขาเรียกสามีเขาโอ้
อืม
my prince เรียกผัวว่าเพราะเพราะพระเจ้าชายมากินข้าวผัวก็ชอบ
Prince โอ้ โอ้
อุ้ยเจ้าชายก็เดินแต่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 
ไทยน่ารักมันก็น่ารักเลยเนอะ
ค่ะน่ารักดีเขาอ้าวดูแลเป็นอย่างดี
โอ้ เออแล้วแล้วแล้วเพื่อนท็อปคนนี้ทำกับข้าวให้กินไหม
หลง ทำค่ะนางก็หมักสเต็กจืดๆแต่ผัวก็ว่าอร่อย
โอ้ เออเห็นไหมเห็นไหมนะรสมือคนไทยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะฝรั่งบางคนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแต่ผู้ชายไทยผู้หญิงก็เหอะนะคะบางทีเขาบอกยอมเข้าคอร์สเรียนทำอาหารไทยเลย
ค่ะ ถูก
นี่คืออย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าทำให้ฝรั่งเนี่ยอยากมีภรรยาไทยเพราะหลงไหลในรสชาติและฝีมือของอาหารไทย
อืม จริงพี่ขาเดี๋ยวต้องบอกเอาไว้ถึงสาวไทยหรือคนไทยทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวใหม่ล่าสุด
อืม
คือกะเพราบ้านเราเนี่ยนะคะผัดกะเพราเนี่ย
เป็นไร
ตอนนี้ไปเป็นที่นิยมที่ญี่ปุ่นจนเขาตั้งร้านเนี่ยว่าถ้าอยากจะกินข้าวผัดกะเพราอร่อยที่เขาทำโฆษณาเหมือนราเมงเขาเลยนะ
เออ อ่า
ต้องมากินนั่นนี่เรามีกะเพรานั่นกะเพรานี่กะเพรานี่เป็นร้านเป็นช็อปกะเพรา
พูดถึงกะเพราเนี่ยนะฝากไว้นิดนึง นึกถึงอะไรผัดกะเพรา
ผัดกะเพรากะเพราหมูกะเพราไก่
แค่นั้นใช่ไหมกุ้งเชื่อไหมพี่เคยไปถ่ายรายการอยู่ร้านหนึ่ง
ค่ะ
ทั้งร้านเนี่ยสามสิบเมนูเป็นกะเพราหมดคุณสามารถเอาเป็ด
โอ
เอาแฮม
้
เอาเห็ดเอาบ้องเอาแบงค์เนี่ยแล้วก็ไปผัดกะเพราได้อร่อยมากไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเอามาผัดกะเพราอร่อยที่สุดไม่จำเป็นแต่เฉพาะหมูไก่กุ้งนะ
อ๋อ ฮะ
เป็ดเห็ดอะไรอะไรลิงข้างบางชะนีอยากผัดผัดไปเลยแต่ให้เป็นเครื่องกะเพราอร่อย
หนูเคยกิน เดี๋ยวจะโดนจับนะคะสาวสงวนค่ะพี่
ทำไมอ่ะ
เออไอ้นี่
<laughs> ลองแปลงลองแปลงดู
โอ้ใช่เอานี่บอกไปเผื่อสาวๆไทยใช่ไหมฮะไปทำแต่ที่น่ากลัวเดี๋ยวเหมือนข้าวหอมมะลิเห็นไหมโดนเขาเคลมมาเป็นของเขาละ
เออฝรั่งโหรับรองฝรั่งชอบกินแน่เลย อ่ะเห็นไหม
เพราะฉะนั้นของคนไทยเราเนาะของไทยเราของดีๆมีอยู่ต้องจัดการจดเอาไว้ซะให้คนอื่นเขามาเห็นคุณค่าเหมือนความเป็นสาวไทยของเราอะค่ะ
เราต้องจดลิขสิทธิ์นะ เออ โอ้โหเออเออเอออันนี้ข่าวดี <laughs> ข่าวดี
ใช่อุ๊ยพี่อะสเปคฝรั่งเลย เสน่ห์สาวไทยที่ฝรั่งชอบ
จริงเหรอ
ตัวเล็ก
ไปเดินหาไม่ทันแล้วแหละ
<laughs> โอ๊ยถึงทันก็ไม่มีหรอกคนที่อยู่เขาไม่มียอมหรอกอืม
เออคนนั้นคนนั้นดีที่สุดละ
โอ้นี่เขาบอกว่าฝรั่งเนี่ยเขาตัวใหญ่เขาเป็นแบบหนุ่มยุโรปเขาไซส์ใหญ่เขาก็มักจะมองแบบว่าสาวไทยตัวเล็กๆทรงเล็กๆสังเกตตัวอุ้ยเดินกันคู่กันมาตัวเท่านี้
เออเอางั้นเราตัวเตี้ยเราไม่ต้องเสียใจใช่ไหม
ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวมี
<laughs> ตัวเล็กไม่ต้องเสียใจนะเออ
ค่ะก็ต้องบอกว่ามีมาจับจ่ายได้คือต้องบอกว่าผู้หญิงไทยเนี่ยถ้าเทียบกับผู้หญิงฝรั่ง
อืม
ยังไงเราก็เล็กกว่าเขา
ใช่ยังยังท็อปเนี่ยถ้าอยู่กับคนไทยเนี่ยตัวสูงยาวแต่พออยู่ฝรั่งล่ะเล็กเชียว
เนาะ ใหญ่ ธรรมดา ดู soft ๆหวานๆนะคะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะชอบเลี้ยงเป็นแบบเขาเรียกเหมือน
เออกรุบกริบ เลี้ยงเลยเหรอ
เหมือนเลี้ยงดูลูก
ทำยังกับหมา เลี้ยงเลยเหรอ
แต่เล็กๆน่าทนุถนอม
เออ
พูดแล้วมันแค้น
แค่เรื่องอะไรอ่ะ
หนูก็ต้องอยู่กับมนุษย์รูที่บ้านนั่นน่ะ
ข้อสี่
ค่ะ โอ้ย
ข้อสี่นี้อะไรรู้ไหมเอาใจเก่ง
โอ้ย
เขาบอกว่าผู้หญิงไทยเนี่ย ถ้าได้เป็นคู่ชีวิตและโดยเฉพาะถ้าคู่ชีวิตแหมเราก็ไม่อยากไปพูดไปเชียร์มาก
ค่ะ
เดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวเสียดุล
เออ
นะทำไมไม่เชียร์คนไทยด้วยกันแต่สมมติว่าจำเป็นที่จะต้องแต่งงานกับชาวต่างชาติเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงไทยเนี่ยเอาอกเอาใจสามีฝรั่งได้ดีเลยทีเดียว
นี่ even though she's a working woman แม้กระทั่งว่าเธอเป็นสาวทำงาน
เออก็ยังต้อง
ออกไปดูแลจัดการเป็นเท้าแบบต้องถือว่าเป็นช้างเท้าที่เดินสกิปไปคู่กัน
เออไปคู่กันนะเราก็ไม่อยากล้ำไปข้างหน้าแต่ก็ไม่อยากอยู่ข้างหลัง
ก็ยังดูแล เพราะหนูมานึกนะบางทีผู้หญิงบางคนเนี่ยเป็นเป็นสาวทำงานก็อาจจะไม่ค่อยได้ดูแลครอบครัวเท่าไหร่แต่พี่ตั๊กงานก็ทำ
อืมอืมอืม
ดาบก็แกว่งเปลก็ไกวสามีก็เอาใจใส่
ชอบ ชอบ บอกเลยว่าชอบเพราะงั้นตัวเองไม่ค่อยมีอะไรกินหรอก
อ๋อ ก็ไม่
ให้สามีและลูก
ก็เช้าอาหารเช้าก็บ่นว่าเออเนี่ยไม่ได้กินถ้ากินอาหารเช้าจะอารมณ์ดีไม่ได้กินแล้วบางทีมันหงุดหงิดก็บอกอ้าวแล้วทำไมไม่ทำทานเพราะว่าทำให้สามี
ไม่มี ไม่มีเวลา
ทานทุกวัน
คุณต้องมาอยู่กับดิฉันเวลาดิฉันสามีไม่อยู่ฉันกินข้าวถ้วยแค่นี้นะเหมือนศาลพระภูมิก็นั่งกินหน้าจอทีวีกินแค่นี้แล้วลูกมันก็ไปฟ้องคุณพ่อ
คุมคุมน้ำหนักเหรอฮะหรือว่าคิดถึง
ไม่ไม่มีอะไรกิน
ไปไหนอะคุณหนุ่ย
ไม่มีอะไรกินเพราะว่าถ้าสามีไม่อยู่ก็ไม่ตั้งโต๊ะก็เป็นคนง่ายไงแล้วลูกก็ไปฟ้องคุณหนุ่ยบอกคุณแม่ไม่ค่อยกินอะไรกินแล้วพรวดเดียวหนูสงสัยกินอะไรเคลียร์อยู่สามคำแล้วไปแล้วไปทำงานแล้ว
อืม
นะเพราะงั้นจะบอกว่าเรื่องของการเอาใจเนี่ย
โอ้
ถ้าเราเอาใจพี่ก็ชอบเอาใจไง
ค่ะ
ถ้าเราเอาใจ สามีซึ่งอาจจะเป็นต่างชาติเนี่ยอันนี้เป็นข้อได้เปรียบมากเลย
อืม
นะคะเพราะว่าบางทีหนุ่มไทยเนี่ยเจ้าชู้เจ้าชู้เนี่ยต้องระวังหน่อย
ใช่
นะเดี๋ยวเสียดุลเดี๋ยวเสียดุลหมดนะคะเพราะสาว
เสียดุล ไปไปมามาเนาะไปนำเข้าพวกต่างชาติโอเคเด็กกว่ารุ่นเดียวกันแม่เอาที่มันจะหมดอายุไข
เออ
มาใช้สาธารณูปโภคของเราซะหมด
ทำไมวะ
ใช้น้ำใช้ไฟเราหมดเสียดุลซะเปล่าๆอืม
เออ เออเพราะว่าอะไรเนอะเพราะว่าหนุ่มไทยเนี่ยถ้าเจ้าชู้แล้วไม่ได้รู้เลยว่าผู้หญิงไทยเนี่ยถือถือว่ามีค่าในเรื่องของการดูแลเอาใจบางทีเมียดูแลเอาใจก็ยังไปมีบ้านอื่นอีกนี่คือผู้หญิงผู้ชายไทยแล้วเพราะงั้นต้องเราต้องคิดถึงข้อนี้นิดนึง
อืม ค่ะ
แต่ฝรั่งเขาเล็งเห็นถึงข้อนี้ว่าผู้หญิงไทยเนี่ยดูแลดีเป็นแม่บ้านการเรือนเอาใจใส่ในทุกเรื่องเพราะงั้น
เห็นคุณค่า
ตายหมดไม่เห็นเหรอไม่ใช่ไม่ใช่เป็นโรคตายนะแต่เวลามาบ้านเรามาเมืองไทยตายหมดเลยฝรั่ง
ใช่ มาตายตรงตัก
มาตายหมดเลยเขาบอกบางคนเนี่ยแต่งงานแล้วนะถ้ามาเขาบอกไม่ให้มาเมืองไทย
อ๋อ
มาเมืองไทยเนี่ยเสร็จผู้หญิงไทยหมดเพราะผู้หญิงไทยเอาใจเก่งจริงๆนะ
เหรอ โอ้ยตายแล้วเห็นไหม แหมระวัง
แล้วหนุ่มๆมาเนี่ยอยากอยู่เมืองไทยกันหมดไม่มีใครกลับสักคน
นี่หนุ่มไทยที่ฉันไม่ได้พูดสร้างคุณค่านะคะเฉพาะสี่ข้อนี้พวกคุณนี่ก็หนาวแล้วนะคะจะบอกให้แหมเห็นภาพเลยนะพี่เนาะ
เออเออแต่ สี่ข้อยังหนาว
เสน่ห์ไทยของเราดูสิ
ยังมีอีกสี่ข้อ
โอ้
อ่าเพราะเรามีแปดนะช่วงนี้แค่สี่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ค่ะ
เอ่อคิดว่าตรงสเปคฝรั่งเพราะว่าตัวเล็กอุ้มง่ายกอดง่ายพกพาง่ายอะไรประมาณนี้
พิมพ์นิยมสำหรับฝรั่งก็คือตัวเล็กผิวสีแทน ผมยาว เป็นแม่บ้านแม่เรือน ณตอนนี้ก็ยังเป็นช้างเท้าหลังอยู่ ถือว่าก็ค่อนข้างที่จะแบบจูนกันง่าย ง่ายกว่าผู้หญิงฝรั่งด้วยกัน
ผู้หญิงไทยเอาใจเก่ง อ่อนหวาน
คำคมคารมเมีย
ฝืนใจคบ จุดจบก็คือเจ็บ
โอ้โหถูกต้องที่สุดเลยละข้อนี้นะคะ เพราะว่าการฝืนใจคบใครสักคน โดยที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง ต่อให้รักมากแค่ไหน ยังไงก็ต้องจุดจบที่ไม่สวยอย่างแน่นอน ยังไงก็ต้องมีจุดจบที่ไม่สวยอย่างแน่นอนค่ะ
เอามันแล้วบางคน
บางภาคบางภาค
บางภาคก็แป้นใช่เขาชอบเขาแปลก
เออบางภาคก็อ๋อ แสดงว่าฝรั่งอาจจะชอบหน้าสไตล์นั้น
อาบาปบุญเพื่อนหนูที่ได้สามีเด็กกว่าสิบกว่าปีสามีหล่อหล่อ
เป็นไง
หน้าเพื่อนหนูเหมือนลิงอะ